สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูปลากระป๋องทอดกระเทียมค่ะ เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆ สุดประหยัดและที่สำคัญอร่อยอย่างเหลือเชื่อเลยนะคะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูประหยัดประหยัดมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปลากระป๋องนะคะแม่ลุงแยกเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ รากผักชี พริกไทย กระเทียมไทย มาดูในส่วนของน้ำยำปลากระป๋องนะคะ ก็จะมีน้ำปลากระป๋องที่แม่ลุงแยกออกมานะคะ แล้วก็ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย มะนาว ผงชูรส น้ำปลา พริกจินดาแดงซอย นำเนื้อปลากระป๋องที่เราแยกไว้นะคะ เอามาล้างก่อน อย่าฉีดน้ำแรงนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลากระป๋องของเราจะเละ ซับเบาๆด้วยกระดาษทิชชู่ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป แล้วก็คลุกให้ทั่วเนื้อปลากระป๋องดีเลยค่ะ ค่อยๆคลุกนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะนำสามเกลอมาโขลกนะคะ ก่อนอื่นแม่ลุงก็จะโขลกพริกไทยก่อน ใส่รากผักชีตามลงไปแล้วก็กระเทียมไทย ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยนะคะแม่ลุงก็จะเจียวในส่วนของสามเกลอก่อน ใช้ไฟกลางในการเจียวอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เหลืองกรอบได้ตามที่ต้องการเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ จากนี้เราก็จะใช้น้ำมันที่เจียวสามเกลอนะคะ ทอดเนื้อปลากระป๋องต่อเลย กลิ่นจะได้หอมๆ ทอดให้กรอบได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ กรอบได้ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เลย สำหรับใครที่อยากให้มีความแซ่บก็สามารถปรุงน้ำยำเพิ่มก็ได้ค่ะ ใส่น้ำปลากระป๋องที่แยกไว้ลงไป ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็มะนาว หนึ่งถึงสอง ซี่ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหน ปรุงให้แซ่บๆเลย พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ใส่เป็นพริกจินดาแดงซอยลงไป ตะไคร้ซอยตามชอบ แล้วก็หอมแดงซอย ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูปลากระป๋องทอดกระเทียมนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดประหยัดและที่สำคัญรสชาติอร่อยอย่างเหลือเชื่อเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ถ้ากลัวไม่แซ่บก็ ราดด้วยน้ำยำค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>